บ่พลาดจักเที่ย
พลาดจักเที่ย
ครับบ่พลาดจักเทื่อ
เลยประเภทวิ่งนี่
ป๊าด
แต่ว่าหมู่ผมแม่งบ่ซื้อเลขวิ่ง
บ่เล่นเลขวิ่ง
บ่เล่นเลยเลขวิ่ง
ครับผม
โอ้
ถ้าเล่นเลขวิ่งนี่สิต่ำตลอดทุกงวดเลย
เอา
ครับกราบสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนะครับเนาะ FC ครับเอาบาดนี้ มาเจอเซียนโดยบังเอิญครับ FC ครับ เพิ่นก็มาทำบุญนำกันนะครับเนาะก็มาเห็นเพิ่นทำบุญนำกันนะครับ FC ครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะไปหาเซียนหลอด นะครับเนาะเพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้ามาตลอดครับ นะครับ FC ครับนะ ไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเด้อครับเด้อ FC ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อหลอดค่ะโอ้ยมื้อนี้
ครับสวัสดีครับผมนะสวัสดีครับ
ตั้งการครับพี่น้อง
เซียนหลอด
เซียนหลอด
มาทำบุญได้เจอกัน
ครับ
เซียนหลอดนาดี
ค่ะ
ครับพอมา พอเคยมาเจอกันมื้อนี้มาทำบุญ
ค่ะ
ครับผม
ก็เลยมาเจอกันก็เลยว่าเซียนเพิ่นว่า เคยปล่อยเลขเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับเนาะ
เป็นสูตรคำนวณบ่ค่ะหรือจังได
ครับ ครับเลขคำนวณครับ
อื
แต่ว่าคำนวณยากคำนวณแต่ละรอบนี่
ม
เราคำนวณไปทีละหลักนะ
อ๋อครับผม
เริ่มจากหลักศูนย์ไปฮอด มื้อนี้คืนนี้เอาหลักศูนย์ก่อนจั่งซี้นะ คืนที่สองเอาหลักหนึ่งไปจั่งซี้
อืม อ๋อแต่ว่าคำนวณไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ายังบ่ทันเปิดเผยครับ
ครับ บ่ทันได้เปิดเผยแสดงว่าเพิ่งออกคลิปแรกบ่ครับนี่
แต่ยังไม่ชัวร์
ครับผม
โอ้นะครับเนาะเพิ่งออกคลิปแรกพอดีนะว่าทีมงานมาเจอโดยบังเอิญ
ครับ
นะครับก็เลยมาได้ของ เซียนหลอดนะครับเนาะ
ครับผม
เอา
สถิตินี่เข้ามากี่งวดครับผม
ถามอ้าย
ห้วยมันบา
ต
อ่า
อย่างดนก็บ่เกินสองงวดนี่นะ
ก็มาตลอด
บางเที่ยก็ติดๆกันเลยจังซี่นะ
โอ
แต่ว่าแต่ปีใหม่มานี่หัวก็พลาดงวดที่แล้ว
้
ถือเบิดปีเลย
งวดที่แล้ว ถูกตลอดแต่ว่าถูกบ่หลายเพราะว่าถูกงวดละ30,000
อ๋อตั้งแต่ปีใหม่มา
40,000
โอ
อ๋อ
แต่กี้มันงวด้ละ5-6 แสนแล้วครับอ้าย
โอ้แต่กี้ถือหลายเนาะ
เงินล้าน กว่าพู้นแหล้วเข้ากระเป๋าแต่ละรอบ
ปัด
โอ้โธ
ว้า
อ่าเจอ
เซียนตัวนี้
ของแท้ได้พี่น้อง
เซียนแล้วนะครับผม
แต่ว่าก็ เราซื้อมามันบ่ถูกมันก็เบิดเงินไปเนาะ
แม่นครับ
เราก็ใช้ไปนำนะ
อืมครับ
แต่ละงวดแต่ละงวดต้องหาอยู่เรื่อยๆมาครับที่จังได
บ่แม่นว่า
ครับครับหาเรื่อยๆหาทุกงวด
ครับหา
หาทุกงวดถือทุกงวดถึงแน่งวดแน่เว้นแน่
ครับ
ครับ
ก็เป็นธรรมดาแหละครับนี่ขอวิรุธเนาะ
ครับครับมันมีเขา
ครับผม
ตัวเลขแนวทางของเพิ่น
ไม่รุด
มันก็ แนวเรามักเนาะ
ครับ
ครับ
<laughs>
<laughs>
วันนี้เราก็มาเจอกันโดยบังเอิญเนาะ
แนวเรามัก
ครับมาเจอโดยบังเอิญ
เจอกันได้รู้จักกันไปเรื่อยๆแล้ว
ครับ
ครับผม
เฮาบัด
แม่นครับ
ครับ
อืม
มื้อนี้
มีหยังก็โทรหากัน
ครับ
ครับ
อยากเบิ่งก็เลขผมก็อยู่ในช่องของผมล่ะครับ
โอ้เปิดก็ได้เปิดช่องอยู่
อืมเพิ่นมีซอง
ก็มีช่องของเจ้าของด้วย
มันบ่ครับ
ค่ะ
โอ
ครับผม
โอ้
ครับผ้มอืม
ครับผม
เป็นเลขคำนวณบ่ค่ะ
ครับผม
อืม
วันที่ 26 27 27นะครับผมจังว่าสิลงให้
อ๋อ อ๋อ
เอาแบบแน่นอนวันที่
เอาเน้นๆก่อน
เอาง่ายๆว่า
27 ครับ
ครับผม
เข้าทุกงวด
อืม
เข้าทุกงวด
อืม
<coughs> บ่เข้าก็เสียดเท่านั้นเสียดแต้มเดียว
ครับ ครับของเซียนหลอดนี่มีบนเป็นบนหรือล่างเป็นล่างครับ
อืม หลายคู่ป่ะค่ะ
มีหลายคู่จักคู่ป่ะครับ
อันนี้ บ่แยกบนแยกล่างแต่ว่า
โอ้เป็นร่วมเลย
เอาเน้นให้คือว่าตัวตรงเลยอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
มันมี
โอ้
แนวจับหลักตัวตรงของมันอยู่
วันเมื่อกี้ก็ 72เต็มๆเนาะว่ากันเน้น72ข้างนอกงวด
อืม อ๋อ
อืม
อืม
งวดเมื่อกี้ซื้อแต่ 72
ดันออก 71โอ
ครับ โอ้
71
ย
ผมตัดออกผมว่ามันออกดูแล้วผมเลยตัดออก
นอนบ่หลับเลยเนาะ
นอนบ่หลับ
โอ้แต่ว่าได้อยู่แต่แห่งตัดออก
ครับตัดออกมีอยู่ในรถแฟ้มอยู่ในรถครับหลักฐาน
อ๋อ ครับผมอืม
บัดนี้สูตรอย่างเดียวมีฝันมีหยังประกอบบ่ค่ะ
อืม
บ่ครับ ถ้าสมมุติว่าเราสิถูกมันสิตาเราสิสะเม็นเท่านั้นล่ะ
อ๋อ
โอ้
ลัทธิของผมว่า
อ่า
อืม
งวดนี้สะเมนไปค่ะ
มีแนวบอกมีแนวบอกเหตุ
ครับ ตาสะเม็นข้างซ้ายเด้คันข้างขวาก็คือเสียเงิน
โอ้หาย
โอ
ข้างซ้ายข้างซ้าย้
แล้วมั้ย
ข้างซ้ายยังค่อยได้เงิน
มีแนวบอกเหตุว่าวันนี้สิมีโชคโอ
อืม
ครับมัน้สิเป็นลักษณะนี้นะครับ
อื
อืม
ม เมื่อนี้ ต่างมาทำบุญได้พ้อกันเนาะอยู่วัด
อืม
ครับ
ครับครับวันที่ 4พ้อกันอีกครับอยู่ดีมีแฮง
ก็นี่ล่ะก็อยากมาเห็นแนวเรา
ครับผม
ครับ
ครับ
นี่เนาะ
เดี๋ยวมาพ้อกันอีก
อืมแต่ว่า
อืม
วันนี้เขาเรื่องครับพี่น้อง
เอ้า
เซียนหลอดมีแนวทางเลขตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC บ่
เอาเลขวิ่งไปก่อนได้บ่
ครับได้
อ่าได้ครับผม
อืมวิ่งไว้ก่อน
เอาเลขวิ่งเนาะ
ครับผม
เขารู้ป่ะค่ะวิ่ง
มันก็ตลอดแล้ววิ่ง <laughs> เพราะว่ามันบ่พลาดจักเที่
โอ้
ประเภทวิ่ง
ยได้เลข
บ่พลาดจักเที่ย
นี่บ่พลาดจักเที่ยเลยประเภท
ครับบ่พลาดจักเที่ย
โอ้
วิ่งนี่
ป๊
โอ้
แต่ว่าหมู่ผมแม่งบ่ซื้อเลขวิ่ง
าด
บ่เล่นเลขวิ่ง
เออ
บ่เล่นเลยเลขวิ่ง
อ๋อครับผม
โอ้
ถ้าเล่นเลขวิ่งนี่สิต่ำตลอดทุกงวดเลยนะ
เอา
งวดที่แล้ว
อะโต
แต่72ซื้อลอตเตอรี่บ่40 50ใบนี่
เอาไงมาจับกูอย่างเดียว
โอ้ <laughs>
ครับจับกูอย่างเดียว
โอ
มัน้
ถ้าวิ่งเนี่ยบ่หลุด
คันบ่ตัด 71ออก่
บ มี
ก็ถือกันแล้ว
อืม
นอนจนบ่หลับพู้นแหล้วตัด 71ออก
ครับ <laughs>
เลขวิ่งนี่มาบนมาล่างบ่ค่ะ
บ่ครับบ่ได้แยกครับ
อ๋อเป็นได้ทั้งบน
มาได้ทั้ง บน
เป็น
ทั้งล่าง
ทั้งล่าง
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
ค่ะเพราะ FC ที่โทรถามคือเก่า
แมนแมนแมนอืม
อันวิ่งตัวใดค่ะงวดนี้
ไอ้วิ่ง2ครับ
สอง
ครับ
สอง ตัวเดียวบ่
วิ่ง2 กับ5
กับห้า
กับห้า อืม
งวด73หมู่ผมเว้น
อืม
73ตัวเดียวเนาะ
ครับ
ซื้อแต่70 งวด78แหม
อืม
ว่ามันก็
เออ
ไปเว้น73ตัวเดียวออกซ้ำแหม
โอ
อ๋อ
้
เออหลุดเลย
โอ้นอนก็บ่หลับเนาะ
แสดงว่า
ครับผม
อ๋อ
เจอเซียน
อืม
เสียดายคักเนาะ
นะครับเนาะ
เออเจอเซียนเข้านะครับเนาะอืม
เพราะว่า เขียนไว้แล้วว่าสิไปซื้อเลข
อ๋อ
บัดนี้ผู้อ้ายเลา ว่าเลาฝันดีนะ
อ่า
ก็
อ๋อครับ
ฝันดีแล้วแปลนำเลาลืมเลข73เลยเขียนไว้
แต่ว่าไปซื้อ3ตัวซื้อที่ 073
ว่าสิ
เออ
ไปซื้อ
เออ
370
แต่สองตัวไม่ได้ตัด
เออ
2ตัวบ่ตัด
โอ้
โอ้ยว่าโอ
ไปซื้องวดนั้น
อันนี้เป็น
้
ซื้อ
อ้ายน้องกัน
กับ
ก็สมัยน้องละก็เฮียนใกล้ๆกัน
เฮียอันอยู่เข้าวัดนำกันครับ
โอ้ครับ
ไปวัดนำกันเลย
คือ คือเอิ้นคือผู้อ้ายนี่กับฝันแม่น
ฝันแม่น
ครับ
งวดที่หา เป๊ะๆเลยตื่นขึ้นมานี่
ครับอืม
ฮะ
300,000 400,000เลย
งูใหญ่
ว้า
ฝันว่าเห็น
งูใหญ่อยู่ไส
อันนี้ มันเห็นเพิ่นเห็น
ปลา
โอ้เพิ่น
ประจำนี่
ไปแม่ไปเบิ่งงู
นั่นแล้ว
เพิ่นว่าเห็นประจำนี่แล้วว่า
300,000 400,000 โอ้
งวดผมฝัน
อืม
คนหัวลูกยาก่อน
เจ้าสิคนหัวลูกหยังเราไม่พอเอากล่อง
ฝันว่า น้องสาวไปนอนเฮียงกับผู้บ่าวนี่
ว่าไปย่านเนาะ ไป
ครับผม
เอา
ตีสี่ห้าตัวเดียวเลยเนาะ
ที่แน่ๆเอาวันที่
หยอกไปอยู่
ครับ
27 ครับผมสิลงในช่อง
ได้ผู้ละ 400,000 กว่า
ครับผมอันเลขวิ่งเขานี่เขาจับคู่ได้บ่ครับ
ของผมครับ บ่เพื่อนจับผมจับไว้แล้วจับคู่
จับไปคู่ได้เอาจับไปคู่ใดในครับ
แต่ว่า ได้4คู่ครับ
ได้สี่คู่ตัวใดในครับ
บ่ครับวันที่ 20นั่นผมก็ลงเพ้
โอ
27 27
ราะว่าผมให้แต่เลขวิ่งมาก่อน
โอ้แสดงว่า
<laughs> บ่มันพันแน่นอนเพราะ
งู
เออ
เออ
เอาไว้จักคู่ก่อนนี่ปะเพราะว่าให้ FC ซิมมันก่อน
เอาไว้จักคู่ให้เพิ่นปล่อยแล้วเนาะ
เอาคู่ใด
ครับ
เอา72ตัวเก่านั่นแหล้ว
72ตัวเก่า
คู่เดียวเท่ากันเนาะ
ครับเหลืออีก3เดี๋ยวเราค่อยไป
ครับผม เลข 3ค่อยไปตามอีกค่อยไปตามอีกครับผมเพราะว่าเจอเซียนโดยบังเอิญทั้งสี่ก็ต้องเอาไว้จักคู่ก่อน
หาที่บ้าน ครับครับผม
แสดงว่างูตัวนี้เพิ่น
ครับ เอาคู่นี้ก่อนเอา
ครับ
คาเทียมันนั่นผมเฮ็ดพันแล้วนะ
ครับผม
นอนดึกทุกคืน
อื
ผมเฮ็ดไปทีละหลักละหลัก
ม
เดี๋ยวผมไปเบิ่งงูกันเด้อ
มันก็
ครับผมครับครับ
มาคำนวณนะครับ
เบิ่ง งูจักบาทก่อน นี่แหละเพิ่นว่าเพิ่นเห็นงูตัว
เพราะว่า
เออ
บักใหญ่
ครับ
ครับ
ก็เลยอั่น <coughs> คืออยากเฮ็ด
ครับ
โอ
เพราะว่า
้
เลขเจ้าของเขาก็เลยอยากเฮ็ดช่อง
อ๋อก็เลยลองเบิ่ง
ครับ
ลองเบิ่งว่าทำช่องลองเบิ่ง
ครับ
ครับ
ก็เฮามันก็บ่ทันได้เก่งบ่ทันได้หยัง
ครับบ่เป็นหยังครับ
บ่มีครูบาอาจารย์หยังเนาะเฮาก็เฮ็ด
ต้องบ่มีครับต้องศึกษาไปเรื่อยครับผม
ครับ
ก็ขอความรู้กับผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่เติมๆกันไปเรื่อยครับ
วันนี้ก็มาเจอ เราก็มาเจอกันโดยบังเอิญนะครับเนาะสำหรับเซียนหลอดนะครับเนาะ
ครับเฮามาเจอบังเอิญ ครับผม
ครับ เป็นแนวทางนะครับผม ยังไงก็ลอง search หาดู
ครับ
ครับ
ลอง search หาดูครับ
นะครับเนาะ
ครับ
เขาได้ครับผม
จังไดก็ฝาก FC ติดตามให้เด้อครับเด้อ
ครับ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ
ผม
ครับ
กล้าดอกยากหลายเพราะกันนั่น
ครับ สำหรับตัวเลขของเซียนหลอดเนาะครับเนาะ คอเพิ่นได้คู่หนึ่งก่อนครับ FC ครับเพิ่นเน้นไปทางเลขวิ่งเด้อครับ FC ครับ เพิ่นเน้นไปทางเลขวิ่งเนาะครับเนาะ
ไปคู่นึงพอดี
ครับในคู่หนึ่ง เล็กวิ่ง
เลขวิ่ง เป็นได้ทั้งล่างทั้งบนเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ
นั่นบ่
ครับผม
เพิ่นบ่เน้นนะเพิ่นว่า เพิ่นบ่เน้นเพราะว่ามันเคยมา ทั้งล่างทั้งบนว่าเน้นตัวนึงทั้งนึงมันก็ไปออกทั้งเทิงนึงตัวนึงออกมันออกข้างล่างซั่นว่า
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเป็นได้ทั้งล่างทั้งบน สองตัวเพิ่นปล่อยมา72ก่อนครับ FC ครับ
นี่ครับเป็นหลังที่
ของเซียนหลอดนะครับเด้อ FC ครับ
2กับวิ่ง5
วิ่ง2กับ5ครับ
จะมาจับคู่มา72
แม่นจับคู่ให้คู่หนึ่งคือ72ส่วนอีก3คู่ไปตามที่บ้านเพิ่นอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
เพิ่นสิปล่อยอยู่บ้านเพิ่น
อ๋อ
นะครับเนาะ
เราจะไปตามหาปัจจุบันเนาะ
น้องไปนำหาเพิ่นอยู่บ้านว่าบ้านเพิ่นอยู่ไส ครับ ทางทีมงานก็สิติดตามให้เด้อครับเด้อ FC ครับ นะครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะ คันมักกะจัดคันขัดกะผ่านครับคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยนะครับ FC ครับ เพิ่นให้มาเน้นๆนะครับเนาะ72ตัวเดียวโคโลก่อนครับ FC ครับส่วนอะไรวิ่งกับ2วิ่ง2กับ5นะครับเด้อ FC ครับ
72เนาะเพิ่นมา72
เอา ครับ
เพิ่มบ่
เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็สิได้ขอยุติไว้เพียงส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ
โอ้คนลุกงานงาน งานก็ต้องงูหันไป